อุโมงค์มงคลเจริญรุ่งเรือง วัดหนองมโนรมย์ สถานที่ท่องเที่ยว อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา วันอาทิตย์ สงสัยเตรียมงานกันลอยกระทง พญานาค พ่อปู่นาคาศรีสุทโธ คุณมงคุณคนถ้ำน้อยครอบครอบครัว สี่แสนบาท ศาล ปู่เจ้าศรีสุโธนาคราชและ เจ้าย่าปทุม มานาคี กายะ วาจาจิตตังอรหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธ สุทธิเทวาปทุมมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ มีหมากมีผู้ด้วย สงสัยองค์นี้เป็น ปทุมมา เออแม่น สังเกต ดูหงอนดูเขา นั่น ศรีสุทโธ นี่ย่าปทุมมา สถานที่ท่องเที่ยว อีกแห่งของวัดหนอง มโนรมย์ งานประจำปีฉลองสารีริกธาตุฉลองพระแก้วมรกตสามฤดู สิบสี่ถึงสิบแปด มีนา ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปีหน้า น่ากำลังจะสร้างองค์ใหม่กำลังสร้างองค์ใหญ่สูงยี่สิบกว่าเมตร กำลังปั้นเศียรเสร็จแล้ว ปั้นเศียรแล้ว วัดนี้เขาใช้วิธียกเศียรขึ้น แล้วก็ค่อยปั้น เหลาเหลา จะเป็นมังกรก็ไม่ใช่เป็นไม่ใช่จะเป็นนาคก็ไม่ใช่ เหลา อืม สูงสร้างเสร็จเด่นสง่า วัดหนองมโนรมติด ติดใต้ติดทางรถไฟ อืม เนี่ยนี่ไงเนี่ยงูเหลือมเด้อ
ครับ เป็น
เออ
งูหลามนั่นแหละครับเห็นมันที่ใหญ่ๆเนี่ยมันมีนะแถวนี้ครับ
งูหลาม
มันมีอยู่นี่เลยอยู่ริมหนองเนี่ยครับ
เออ
มันออกมาตากแดดเรื่อยๆเด้
ว่าบ่ได้ใส่ตะแกรง
โอ้ยเห็ดแถมซื่อๆผมปั่นเล่นเด้ครับ
โอ้
ผมว่าผมขาเวลาซื่อๆนะผมถ่าเพื่อหมู่มาเฮ็ดงานนะครับ
เอาไปจะได้เฮ็ด
หมู่มาเฮ็ดก็เฮ็ดเล่นไป นะครับ เฮ็ดเล่นไป ตามเทื่อเพิ่นก็ให้กับข้าวกับน้ำให้เขาไปกินนะครับ
อ้าว
ก็เฮ็ดซอยเพิ่นไปมื้อใดว่างน่ะมื้อใดบ่ว่างก็เอาเงินเนี่ย
อืม
เมื่อได้หมูมาผมก็เอาเงินนะครับหลวงพ่อ คือจังซี่ผมก็แถมมาโลดแหล้วบ่ได้กำไรหรอก ซอยเพิ่นไปนำ
ตรง ตรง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 สาวลงทงเก็บหอยเก็บปูเก็บมาได้ละพรมาดมดมมาถอกไปดงละปูโคงเห็ดมือไอ้ข้ามฮือ ฮือ ฮือฮือเจ็บแห้งบ่ยอม